Crocs ค่ะรองเท้า Crocs นะคะ ให้ดูเป็นยังไง Winter boot นะคะกันได้ทั้งน้ำทั้งหิมะเขาก็อยากรู้ราคาแล้วแน่ๆโชคดีที่ว่าได้มาตอนลดราคานะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลกับตอนคุณแม่ขาพาช็อปช็อปช็อปนะคะต่อจาก EP ที่แล้วที่ถ่ายให้เพื่อนได้ดูพอกรุบกริบไปแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้าง ยังไม่ได้ unbox นะคะจะ unboxing ให้เพื่อนได้ดูกันในคลิปนี้ แล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะเดือนนี้เดือนธันวาคมก็ถือว่าเป็นเดือนของเทศกาลคริสต์มาสนะคะหรือว่าเดือนของเทศกาลของขวัญ คนที่นี่ก็จะจ่ายภาษีแค่ครึ่งเดียวนะคะคริสต์มาสหรือว่า Jul ในภาษานอร์เวย์นั่นเองวนเวอร์ไปเรื่อยนะคะเรามาทำการ unboxing กล่องแรกกันเลยจ้า มีมากมายหลากหลายเพื่อนๆต้องรอติดตามนะคะเผื่อว่าจะเป็นข้อมูลในการช้อปปิ้งนำไปเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นมาที่กล่องแรกนะคะถือว่าเป็นหนึ่งแบรนด์ที่ popular ที่ไทยหรือว่าฮอตฮิตเลยนี่ Crocs ค่ะรองเท้า Crocs นะคะรองเท้าจระเข้น้อยนั่นเองที่ไทยก็ราคาค่อนข้างจะแรงอยู่นะ ตามห้างทั่วไปเนี่ยเห็นมีวางขายอยู่แต่ราคาแรงมากแต่ว่าโชคดีโชคดีอีกแล้วเนี่ยสวยป้ายแดงมนุษย์ไม่ใช่สวยแพงเนี่ยได้มาตอนที่เขาลดราคาแต่ว่ารุ่นเนี้ยไม่เห็นที่ไทยนะคะเพราะว่าเขาเป็นรองเท้า winter นั่นเองค่ะ จะไม่มีที่ไทยเราเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล่องสีเขียวแบบนี้นะคะที่กล่องก็จะมีบอกนะคะ มีบอกไซส์มีบอกรุ่นต่างๆแบบนี้นะคะนี่อันนี้เขาบอกว่าเป็นสี Dark Cherry นะคะเป็นบูทแบบนี้ค่ะนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เปิดกล่องออกมาจริงๆมีเปิดเช็คบ้างแล้วจริงๆเขาจะมีกระดาษแก้วห่อมานะคะ ให้ดูเป็นยังไง ไม่วันเวอร์เลยนะคะจริงๆเขาจะมีกระดาษแก้วแบบนี้ห่อมาเป็นกระดาษแก้วที่เป็น บอกว่าเป็น Crocs อะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นรูปรองเท้านะคะแต่ว่า ตอนได้มาไม่รู้ก็มีแอบเปิดเช็คแล้วนะคะรุ่นนี้ที่ไทยไม่น่าจะมีนะ สี dark cherry หรือว่าคล้ายๆสีเบอร์กันดี้อะไรประมาณนี้ค่ะนี่ก็จะมาบุเป็นนวมๆแบบนี้นะนี่ค่ะ เขาจะมีเริ่มต้นจากไซส์ 36 ถึง 37 นะคะจะเป็นไซส์ 2 ไซส์คู่แบบนี้แล้วก็จะทำมาค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงเนื่องจากว่าเป็นรองเท้า winter เพราะว่า เวลา winter เวลาหน้าหนาวเวลาหิมะตกที่นี่ เราจะใส่ถุงเท้าที่ค่อนข้างจะหนาไซส์ 36 นะคะจะดูค่อนข้างจะยักษ์นิดนึงนี่ เป็นรองเท้า Crocs Winter นะคะนี่เลย น่ารักดีก็จะมีนี่มีเป็นใยบุบุแบบนี้เขาก็จะเสริมกันยุบอะไรมาเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ ข้างในนี่ใส่ต้องอุ่นมากแน่ๆนะคะ ก็จริงๆจะมีคู่หนึ่งที่เป็นรองเท้า rain boot ที่เป็นรองเท้าบูทกันฝนธรรมดานะคะ ก็จะเป็นพลาสติกธรรมดา แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น winter boot นะคะกันได้ทั้งน้ำทั้งหิมะเขาก็จะมาเป็นพลาสติกแบบนี้ แล้วก็จะบุข้างในด้วยใยแบบนี้ทำให้เท้าเราอุ่นเวลาเดินลุยหิมะเนี่ยนะคะแต่ว่า แล้วก็พื้นไม่น่าจะเกาะดีสักเท่าไหร่นะคะพื้นก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีข้างล่างบอกว่า Crocs นะคะเป็นไซส์ M C อะไรประมาณนี้ค่ะ 36ถึง37 นะคะ ข้างในอาจจะเห็นยากนิดนึงนะคะ ข้างในก็จะมีบอกตรงพื้นนั่นแหละนะคะว่าเป็น Crocs แล้วก็จะมี ป้ายห้อยมาแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็รุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล่อง เพราะว่าถ้าเป็นบางรุ่นจะไม่มีกล่อง เอ๊ะอยากรู้ราคาแล้วแน่ๆ โชคดีที่ว่าได้มาตอนลดราคานะคะ อันนี้ได้มาจากการช็อปปิ้งออนไลน์ค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วคือแบบเฮ้ยมันน่ารักมาก มีด้วยกัน 3 สีนะ จะเป็นสีเชอรี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีครีม แล้วก็สีดำมีด้วยกัน 3 สี ราคาเนี่ยถ้าไม่ซื้อตอนลดก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงอยู่นะสำหรับรองเท้ารุ่นนี้มาดูที่ราคากันเลยจ้า บอกราคาเต็มก่อนนะคะราคาเต็มสำหรับรองเท้า Crocs Winter อยู่ที่ 1,115 โครนนะคะหรือว่า 3,568 บาท อยากรู้แล้วละสิว่ามนุษย์ได้มาที่ราคาเท่าไหร่นะคะได้มาที่ราคาลด 50%นะคะอยู่ที่ 558 โครนค่ะ หรือว่า 1,785 บาท 60 สตางค์ค่ะ จะบอกว่าใส่แล้วคือเก๋มากไม่รู้ว่าที่เมืองไทยนะ เวลาฝนตกอะไรแบบนี้น่าจะใส่รองเท้าบูทแบบเนี้ยที่นี่เขาไม่ได้ใส่รองเท้าบูทเพื่อที่จะเข้าไปฟาร์ม หรือว่าไปทำนาทำสวนนะคะที่นี่คือ เขาจะแต่งตัวตามสภาพอากาศ ถ้าเกิดฝนตกก็คือใส่เป็นรองเท้าบูทหลาย ๆ ยี่ห้อที่ popular ที่นี่ก็จะเป็น Hunter เป็น Viking อะไรประมาณนี้ที่จะใส่กันเป็นเรื่องปกติไม่ได้ใส่ไปทำไร่ทำสวนอะไรนะคะ แต่ว่าที่นี่ผู้คนจะแต่งตัวตามสภาพอากาศค่ะ แล้วอันนี้ก็คือใส่ดีแน่นอน เพราะว่าข้างนอกตอนนี้นะคะ เดือนธันวาหิมะก็โปรยปลายลงมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็เอามารีวิวราคาให้ดูก่อนละกันนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวไม่รู้จะทำ outfit กับรองเท้า Crocs Winter คู่นี้ให้ดูค่ะ ยังไงเผื่อเพื่อนๆ อยากจะซื้อนะคะก็รอตอนที่เขาลดราคาช็อปปิ้งออนไลน์อีกแล้ว มาพร้อมกับกล่อง วันนี้ไปค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะคะ ไม่ค่อยได้ทำ unbox สักเท่าไหร่จนของ กองกองอยู่ตรงนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างน่ารักไหมคะ นี่ ข้างๆข้างในนะคะนี่ก็จะมาประมาณ บุนุ่มๆมาให้อุ่นก็จะบุไปถึงข้างในเลยนะคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นไหมเดี๋ยวยังไงไม่รู้ขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าแต่ละรูปแต่ละอะไรเป็นยังไงนะคะแบบนี้ก็คือใส่ขึ้นมาประมาณนี้คืออุ่นแน่นอนรุ่นนี้พิเศษคือมาพร้อมกับกล่องของเขาก็จะเป็นกล่องสีเขียวแบบนี้นะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของ Crocs ถ้าซื้อแบบรองเท้าแพลตฟอร์มหรือว่ารองเท้าสวมๆธรรมดาบางทีอาจจะมาแค่พร้อมกับกล่องธรรมดานะคะแต่ก็เป็นกล่องเป็นถุงไม่ใช่เป็นกล่องเป็นถุงซิปล็อกนะคะแบบนั้นเนาะแล้วก็จะมีเป็น crocs.com อะไรประมาณนี้ ข้างในก็จะเป็น กระดาษแก้วนะไม่รู้จะบอกว่าราคาที่ไทยก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะซื้อให้ลูกยังแบบโหยิ่งตัวจิ๊บปิดนะยิ่งแพงยิ่งแรงเลยนะคะประมาณนี้เลยได้มาที่ลด 50% 558 โครน 1,785 บาท 60 สตางค์ถ้าราคาเต็มก็อยู่ที่ 1,115 โครน 3,568 บาทสำหรับรองเท้าพลาสติกแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็อย่าลืมไปตามหากันนะคะไม่รู้จะบอกว่า มันเบานะคะเห็นแบบนี้เห็นดูเหมือนเป็นรองเท้าอะไรอะ รองเท้าหัวโตเหมือนจะหนักๆมันจะดูเหมือนแบบจะใหญ่อะไรประมาณนี้แต่จะบอกว่าน้ำหนักของพลาสติกนะคะคือเบามากนะคะเพื่อนๆนี่ จะบอกว่าใส่ลุยๆอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกนั่นแหละรอดูค่ะเดี๋ยวสักวันว่างๆเดี๋ยวจะเอารองเท้า Crocs ที่มีทั้งหมดมาโชว์ให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะทำ outfit ให้ดูว่า matching ออกมากับเสื้อผ้าแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับสาวกรองเท้าหัวโตรองเท้า Crocs จระเข้น้อยค่ะก็ประมาณนี้แหละเนาะเอามารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันค่ะเผื่อประกอบการตัดสินใจจ้ามีด้วยกัน3สีเป็นสี dark cherry เป็นสีเชอรี่แบบนี้เข้มๆนะคะคล้ายเบอร์กันดี้แล้วก็สีครีมแล้วก็สีดำถ้าเป็นแถบโซนยุโรปสแกนดิเนเวียหรือว่านอร์เวย์ก็รอซื้อตามเว็บไซต์ค่ะเพราะว่าจะมีลดราคาแล้วเราได้เงื่อนไขดีๆก็ถือว่าคุ้มอยู่นะใส่แล้วแบบหิมะไม่กัดเท้าอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะทำ outfit ให้เพื่อนได้ดูกันนะคะวันนี้ก็เอามา unbox พอกรุบกริบให้ดูใกล้ๆอีกรอบนึงไหม น่ารักมากเห็นแล้วต้องบอกน่ารัก <laughs> ว่าจะจบคลิปแล้วก็ยังอยากให้ดูยังอยากโชว์อีกรอบหนึ่งนะ นี่เลย นี่ ข้างล่างข้างๆนะคะข้างล่างก็จะมีเป็น Crocs แบบนี้ถ้าซื้อเป็นของ Crocs เองถ้าไปซื้อเป็นของ collab นี่จะบอกว่าโห ราคาแรงขึ้นไปอีกนะคะวันนั้นดูรองเท้า Crocs นี่แหละ collab กับ MCM โอ้โห คู่หนึ่งราคาคือแบบหมื่นกว่าบาทอะไรแบบนี้ไอแป๊บ คือราคาแรงมากถ้าเป็น collab กับแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์อะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็รอดูคลิปอื่นๆของช่องคุณแม่ขาทางช่องเราเนี่ยนะว่า ต่อไป EP หน้าจะ unbox อะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยก็หวังว่าคลิปที่ทำจะมีประโยชน์ในการตัดสินใจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับสาวๆสายแฟร์สายช้อปปิ้งนะคะก็อย่าลืมค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเป็นที่บ้านเราเว็บไซต์สำหรับช้อปปิ้งมันจะเหมือนที่นอร์เวย์ไหมแต่ที่นอร์เวย์คือเชื่อถือได้ค่ะ ยังไงก็อย่างที่บอกกันตลอดนั่นแหละนะคะทำงานหนักมาแล้วก็อย่าลืมที่จะให้กำลังใจตัวเองด้วยการให้ reward หรือว่าของรางวัลนะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลเศรษฐกิจของครอบครัวเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยทางเพจทาง Facebook นะคะทางเพจคุณแม่ขาแล้วก็ตรงนี้คุณแม่ขาชาแนลค่ะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแม่นุชกับทางช่องคุณแม่ขาจ้า วันนี้ไปแล้วเด้อบาย